รถ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับในเรื่องของกระจกโค้งนะครับนักเรียนในเรื่องของกระจกโค้งนะครับ กระจกนะครับก่อนหน้านี้นะครับเราเรียนมา1เรื่องแล้วในสัปดาห์ที่แล้วก็คือกระจกเงาราบนะครับกระจกมี2ชนิดนะครับคือกระจกเงาราบนะครับกระจกเงาราบก็คือกระจกที่เราใช้ส่องหน้าในทุกๆวันนั่นแหละครับอันนั้นนะครับอีกกระจกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกระจกโค้ง นะครับกระจกโค้งจะมีอยู่2ลักษณะนะครับก็คือกระจกเว้าและกระจกนูน นะครับ กระจกเว้าและกระจกนูนมองอย่างไรนะครับถึงจะมองว่าเป็นกระจกเว้าหรือกระจกนูนนะครับให้นักเรียนเปรียบเทียบกับลักษณะของทรงกลมนักเรียน นะครับ เปรียบเทียบลักษณะของทรงกลมนะครับถ้าเรามองที่ผิวด้านนอก มองที่ผิวด้านนอก เราจะมองเห็นเป็นผิวของ กระจกนูนนะครับเป็นกระจกนูนนั่นเองด้านนอกนะครับจะมีลักษณะเป็น กระจกนูนนะครับแต่ถ้าเรามองไปที่ด้านในนะครับ ถ้าเรามองกลับไปที่ด้านใน นะครับเราจะมองเห็นลักษณะของกระจกนั้นเป็นกระจกเว้านั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคำว่ากระจกเว้าหรือกระจกนูนมันก็คือส่วนหนึ่งของทรงกลมนั่นเอง นะครับทีนี้นะครับแล้วเจ้ากระจกเว้ากับกระจกนูนมันให้ภาพที่มีความแตกต่างกันกับกระจกเงาราบอย่างไร นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าลักษณะของภาพที่เกิดขึ้นโดยการใช้กระจกโค้งนั้นมันมีภาพแตกต่างอย่างไรนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าส่วนประกอบของกระจกโค้งมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับเพราะ ถ้าเราทราบส่วนประกอบแล้วเนี่ยเวลาเราไปวาดภาพเพื่อมองลักษณะของการเกิดภาพแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราวาดภาพได้ง่ายขึ้น นะครับตำแหน่งแรกครับตำแหน่งแรกคือจุดศูนย์กลางความโค้ง นะครับ จุดศูนย์กลางความโค้งนะครับหรือถ้านักเรียนมองจากภาพ เห็นไหมจุดศูนย์กลางความโค้งคือจุด C นั่นเองตัวนี้นะครับ จุด C นะครับถ้ามองในภาพรวมแล้วเราจะมองเห็นว่านะครับไอ้จุดศูนย์กลางความโค้งหรือจุด C เนี่ยนะครับมันก็คือจุดศูนย์กลางของทรงกลมนั่นเองนะครับทั้งกระจกเว้าแล้วก็กระจกนูนเห็นไหมครับนักเรียน มันคือใจกลางของ จุดศูนย์กลางของทรงกลมนั่นเองนะครับเป็นตำแหน่ง C นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับจุดต่อมาคือจุดยอด นะครับจุดยอดก็คือผิวโค้งด้านนอกสุดนะครับจุดยอดตำแหน่ง สัญลักษณ์แทนด้วยตัว V นะครับนี่จุดยอดอยู่ตรงนี้นะครับกระจกเว้าจุดยอดก็อยู่โค้งนอก นะครับกระจกนูนจุดเว้าก็อยู่โค้งด้านนอกเช่นเดียวกัน นะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งครับตำแหน่งต่อมานะครับ รัศมีความโค้งของกระจก คำว่ารัศมีความโค้งของกระจก นะครับ ถ้านักเรียนนึกถึงทรงกลมนะครับ ทรงกลมที่พูดถึงในตอนแรกนะครับ รัศมีความโค้งก็คือการวัดจากจุดศูนย์กลาง นะครับ ไปยังเส้นรอบวงนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับทรงกลมทั่วๆไปนะครับ รัศมี เพราะฉะนั้นนะครับ รัศมีความโค้งของกระจกก็เป็นเส้นที่เราวัดจาก จุดศูนย์กลางความโค้งมายังจุดยอดนั่นเอง หรือจากจุด C มายังจุด V นั่นเองครับนักเรียนนะครับ เหมือนกันนะครับทั้งกระจกเว้าและกระจกนูนนะครับ รัศมีความโค้งของกระจกนะครับ ก็คือ
เกมรถ
วัดจากจุด C มายังจุด
หัว
V นั่นเองนะครับ
ลาก
อันนี้คือส่วนประกอบของกระจกเว้าและกระจกนูนนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับ ปกรณ์ครับปกรณ์ปิดไมค์นิดนึงครับเพราะว่าเสียงมันสะท้อนเข้ามาเวลาปกรณ์จะถามครูปกรณ์ค่อยเปิดไมค์นะครับ นะครับ ต่อมาครับต่อมาส่วนประกอบอีก2ส่วนนะครับอีก2ส่วนนะครับก็คือจุดโฟกัสและจุดโฟกัสเสมือน นะครับคำว่าจุดโฟกัสจุดโฟกัสคืออะไรนะครับนักเรียนมองที่กระจกเว้านะครับ กระจกเว้าภาพกอไก่และกระจกนูน นะครับจุดโฟกัสนะครับจะแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว F จุดนี้มีความสำคัญยังไง นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เกิดมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนหรือเรื่องของกฎการสะท้อนของแสงนั่นเอง นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เมื่อแสงนะครับที่เข้าไปชนกระจกเงานะครับทั้งกระจกเงาเว้าและกระจกเงานูนมันจะเกิดการสะท้อนกลับมาผ่านที่จุดจุดนี้นะครับหรือจุด F นั่นเอง
ไม่เอา
นะครับ
ไม่
เพราะฉะนั้นส่วนของประกอบของ กระจกโค้งนะครับจะมีอยู่หลักๆมีสำคัญอยู่4ชนิดนะครับก็คือนะครับ จุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลาง ความโค้งของกระจกคือตัว C จุดที่1นะครับจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกนะครับหรือจุด C นะครับจุดยอด หรือตัว V นะครับคือ ผิวโค้งด้านนอกสุดนั่นเองนะครับและจุดโฟกัสนะครับ ทั้ง3จุดนี้นักเรียนทั้ง3จุดนี้มันจะอยู่ตรงไหนนะครับมันจะอยู่บนเส้นอ้างอิงนะครับเส้นอ้างอิงนะครับเส้นอ้างอิงคือเส้นที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกผ่านกระจกไปนะครับเราเรียกเส้นนี้ว่าเส้นแกนมุกสำคัญ นะครับเส้นแกนมุกสำคัญนะครับเป็นเส้นที่ลาก ตรงไปผ่าน ส่วนทรงกลมของกระจกนั่นเอง นะครับ นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา แล้วนะครับ ในเรื่องของเมื่อกี้นี้เราพูดถึงจุดโฟกัสใช่ไหมครับ เราบอกว่าจุดโฟกัสเป็นส่วนที่ทำให้แสงที่มีการตกกระทบ สะท้อนออกมาด้วยมุมที่มีค่าเท่ากันนะครับ กลับมาที่เรื่องของกระจกเงาราบทบทวนของเก่านะครับ กระจกเงาราบเดิมนะครับ กระจกเงาราบเดิมนะครับ เรื่องกฎการสะท้อนของแสง
ของฉันที่เข้า
สมมุตินี่คือกระจกเงาราบนักเรียน อันนี้เรื่องเดิมนะครับทบทวนคือกระจกเงาราบนะครับ กระจกเงาราบนะครับ การที่เราจะอ้างอิงในเรื่องของมุมตกกระทบและมุมหักเหนะครับ กระจกเงาราบเราจะมีเส้นสมมุติเส้นหนึ่ง เส้นสมมุติที่เราลากขึ้น เส้นนี้ลากขึ้นตั้งฉากกับกระจกเงาราบ คำว่าตั้งฉากนะครับ ก็คือทำมุม 90 องศากับกระจกเงาราบนะครับ เส้นนี้เราจะเรียกว่าแนวเส้นปกตินะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ แล้วเมื่อมีแสงมาตกกระทบ สมมุติว่ามีแสงมาตกกระทบนะครับ เราใช้เส้นตรงแทนรังสีของแสงนะครับ เส้นตรงแทนรังสีของแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีรังสีตกกระทบลงมาที่แนวเส้นปกตินะครับ อันนี้คือรังสีตกกระทบนะครับ รังสีตกกระทบเมื่ออ้างอิงกับแนวเส้นปกติแล้ว มันจะเกิดค่าของมุมขึ้นนะครับ เป็นมุมเซตา1ครับผม เสียงสะดุดใช่ไหม
ก็เห็นสนุกเลยสนุกตรงไหน
นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปที่มีตแป๊บหนึ่งตอนนี้โอเคขึ้นหรือยังครับ ปกรณ์อ๋อโอเคนะครับ ปกรณ์ปิดไมค์ไม่ได้ใช่ไหมครับ อ๋อ เพราะมันจะมีเสียงแทรกเข้ามานะครับ เพื่อนขอเข้าใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเข้ามาแล้วใช่ไหมใครเอ่ย
เกมเนี่ย
อ๋อ สุชาดาใช่ไหมอ๋อโอเคมาเพิ่งเด้งเข้ามา โอเคครับ รับแล้วครับ รับแล้ว โอเคครับ
จะกดแชร์
นะครับ กลับมาที่บทเรียนของเราต่อนะครับ
ไป
นะครับ ถ้านะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูในเรื่องของรังสีนะครับ ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ที่กระจกเงาราบนะครับ อ้างอิงเรื่องเก่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะครับ ที่กระจกเงาราบนะครับ เมื่อมีมุมตกกระทบนะครับ มุมตกกระทบคือมุมเซตา1ไอสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ ที่เคยบอกไป วงรีผ่าครึ่งเราเรียกมันว่าเซตาเป็นค่าของมุมนั่นเองนะครับเป็นค่าขนาดของมุม
เปิดขึ้นไปได้
นะครับ จากกฎการสะท้อนของแสงนะครับ มุมตกกระทบ นะครับ มุมตกกระทบ จะมีขนาดเท่ากับ มุม สะท้อน เสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีรังสีตกกระทบ เราอยากรู้ว่ามันจะสะท้อนออกมาเนี่ย นะครับ มันจะสะท้อนออกมาในแนวเส้นไหนนะครับ เราก็ให้กำหนดค่ามุมไป นะครับ เป็นมุมที่มันสะท้อนออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเส้นนี้จะเป็นเส้นที่รังสีเกิดการสะท้อนออกมานะครับ
เล่นหน่อย
เส้นนี้เราก็จะเรียกว่ารังสี สะท้อนนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมีการตกกระทบของแสงเกิดขึ้นนะครับ ไปยังกระจกเงานะครับ ไปยังกระจกเงาใดๆก็ตาม จะเกิดการสะท้อนเกิดขึ้นเสมอ นะครับอันนี้อ้างอิงของเก่าเป็นกระจกเงาราบ ทีนี้เรามาดูหากมันเป็นกระจกนูน กระจกโค้งนะครับ กระจกโค้งและกระจกเว้า นะครับดูทีละอันก็ได้นะครับ เนื่องจากนะครับกระจกเนี่ยนะครับ กระจกอันนี้ภาพบนเป็นกระจกเว้านะครับ กระจกเว้าเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะมีความโค้งนะครับ มันไม่เหมือนกระจกเงาราบ เพราะฉะนั้นการที่เราจะกำหนดว่ามันจะสะท้อนออกไปในแนวไหนนะครับ เราจะต้องลากเส้นสัมผัสผิวโค้งณจุดที่แสงได้ตกกระทบไปที่กระจกโค้งก่อน
ที่ไปได้แบบนี้ที่ไป
นะครับ เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นสัมผัสผิวโค้ง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเส้นสัมผัสผิวโค้งแล้วเส้นนี้มันจะเปรียบเทียบลักษณะคล้ายๆกับกระจกเงาราบนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องลากเส้นปกติขึ้นมาก่อนนะครับ เส้นปกติ เส้นปกติ ขึ้นมาก่อนครับ
อ้าว
ครูไม่สามารถปิดไมค์ของเพื่อนได้สินักเรียน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองก่อน มี ปิดเสียง อ๋อ โอเค ครูปิดได้นักเรียนปิดได้แล้วโอเค
ที่ไปขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นยัง
ที่ไป
<laughs> นักเรียนครูก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันปิดคนอื่นได้ด้วย <laughs> มันจะก้องมันจะสะท้อน
ไป มันทำยังไงอ่ะ
ใช่ใช่โอเคขึ้นแล้วเนาะ โอเคต่อนะครับนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับหากมันเป็นกระจกโค้งนะครับรูปแรกนะครับรูปแรกนี้เป็นเว้าเนาะ
ไป
เขียนตัวโตๆ
ไป ไป
นะครับเป็นกระจกเว้านะครับเราต้องลากเส้นสัมผัสผิวโค้งก่อนเส้นนี้เราจะวาดที่ไหนนะครับวาดแตะกับเส้นตรงที่มีรังสีตกกระทบมายัง กระจกเว้า นะครับแล้วนะครับจากนั้นเราก็ลากเส้นปกติขึ้น นะครับเพื่อที่เราจะหาว่า
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
มันตกกระทบแล้วมันจะสะท้อนออกมาตรงไหน
แฮร์รี่พอตเตอร์
นะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราก็เขากำหนดมุมนี้มาให้มุมตรงนี้มีค่าเท่ากับ40นะครับแต่มุมตกกระทบเป็นมุมที่เราวัดจากเส้นปกติมาถึง
แฮ ร์รี่พอตเตอร์
รังสีตกกระทบเพราะฉะนั้นมุมตกกระทบในข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ มันก็คือ90ใช่ไหมมุมฉากลบ40นะครับเพราะฉะนั้นมุมนี้จึงมีค่าเท่ากับ50องศา มุมตกกระทบมีค่าเท่ากับ50องศานะครับตามทฤษฎีเดิมเลยนักเรียนมุมตกกระทบมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ เพราะฉะนั้นรังสีสะท้อนจะไปทางไหนล่ะนะครับมันก็ต้องสะท้อนออก
ไปแบบนี้ ที่
นะครับเส้นนี้คือเส้น รังสี สะท้อนแล้วสะท้อนออกมามีขนาดมุมเท่าไหร่เนี่ยเท่ากันนะครับตกกระทบกับสะท้อนมีค่าเท่ากัน สะท้อนกลับออกมาด้วยมุมเท่ากับ50องศาเช่นเดียวกันนะครับในลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นกระจกเว้า นะครับแล้วสมมุติว่าถ้ารังสีตกกระทบ
เบา
นะครับ
เบา
รังสีตกกระทบมันตกกระทบที่อื่นที่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับเส้นสัมผัสผิวโค้งก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับตัวอย่างเช่น
เออ ไป ไป
นะครับ สมมุติว่ารังสีตกกระทบนะครับ มันเกิดการเปลี่ยนตำแหน่งส่องไฟฉายมาที่บริเวณนี้
ไป
ถ้าครูส่องไฟฉายมาที่บริเวณนี้ จื๊บ บริเวณนี้ อันนี้คือ
เกมรถถัง
รังสีตก
หมัด
กระทบ เพราะฉะนั้นเส้นสัมผัสผิวโค้งมันก็จะเปลี่ยนใหม่นักเรียนก็จะลาก ลักษณะแบบนี้ นะครับเส้นสัมผัสผิวโค้งก็จะเปลี่ยนไปนะครับรังสีสะท้อน มันก็จะเปลี่ยนไปจากแนวเดิม นะครับทีนี้อันนี้เป็นกระจกเว้าลองมาดูกระจกนูน กระจกนูนเหมือนกันนักเรียนเหมือนกันนะครับกระจกนูนนะครับ เมื่อมีรังสีตกกระทบมายังบริเวณกระจกนูน นะครับกระจกนูนเราต้องลากเส้นโทษนะครับลากเส้นสัมผัสผิวโค้งขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อใช้ในการอ้างอิง นะครับ แล้วนะครับจากนั้น ก็ลากเส้นสมมุติขึ้น ที่เราเรียกมันว่าเส้นปกติ นะครับ เส้นปกติเหมือนเดิมนะครับก็คือเส้นตรงที่ลากตั้งฉากกับแนวเส้นสัมผัสผิวโค้งนั่นเอง นะครับ มุมตกกระทบวัดจากไหนจากเส้นปกติมายัง รังสีตกกระทบ นะครับมุมฉากตรงนี้มีเป็นมุมฉากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าด้านนี้40มุมตกกระทบตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ50องศาเช่นเดียวกัน นะครับทีนี้เรารู้แล้วมุมตกกระทบเท่ากับ50ตามทฤษฎี
วัน
มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มุมตกกระทบก็เกิดการสะท้อนขึ้น สะท้อนด้วยมุมขนาดเท่าไหร่ เท่ากันก็คือมีค่าเท่ากับ50องศานะครับเส้นนี้ก็ลากยาวต่อไปกลายเป็นเส้นนี้คือเส้นของ
ไป อันนี้ต้องใช้สองมือ สองเล่ม
รังสีสะท้อน
ก็ต้องใช้สองมือ
นั่นเอง นะครับมันจะคล้ายๆกับกระจกเงานะครับ โอเคนะครับอันนี้ทบทวนของเก่าในเรื่องของรังสีตกกระทบและรังสีสะท้อนแต่เปลี่ยนวัสดุมาเป็นจากกระจกราบเป็นกระจกโค้งเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ลักษณะของการเกิดภาพนะครับการเกิดภาพใน กระจกโค้งนะครับถ้าเราย้อนกลับไปที่กระจกเงาราบนักเรียนถ้ายังจำกันได้กระจกเงาราบสมมุตินะครับ ย้อนกลับไปที่กระจกเงาราบก่อนนะครับ กระจกเงาราบนักเรียน กระจกเงาราบ ส่งผลยังไงนะครับกระจกเงาราบถ้าเรานำวัตถุไปวางไว้หน้ากระจกเงาราบ นะครับ อันนี้คือวัตถุ นำวัตถุไปวางไว้หน้ากระจกเงาราบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดภาพ
ไปบ้าน
นะครับ เกิดภาพเกิดขึ้น ภาพที่เกิดขึ้นนะครับภาพที่เกิดขึ้นในกระจกเงาราบจะเป็นภาพในลักษณะที่เราเรียกว่าภาพ เสมือน นะครับภาพเสมือนนะครับที่ในเรื่องของกระจกเงาราบนะครับเราจะมี นะครับ ในเรื่องของกระจกเงาราบนะครับเราจะได้กฎอยู่2กฎก็คือนะครับ ระยะ นะครับ ระยะของภาพ จะเท่ากับระยะของวัตถุนะครับ วัตถุอยู่ห่างกระจกเท่าไหร่ ภาพที่เกิดขึ้นในกระจกนะครับ ก็จะห่างจากกระจก ขนาดเท่านั้นนะครับ วัตถุ มีความสูงเท่าไหร่นะครับ หรือมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะมีขนาดเท่ากัน นะครับสำหรับกระจกเงาราบนะครับ แต่ทีนี้กระจกเงาโค้งไม่ใช่แล้วนะครับ กระจกเงาโค้งจะทำให้ภาพ บิดเบือนไปจากเดิม หรือมีขนาดที่แตกต่างจากวัตถุออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่านะครับ เอาวัตถุวางไว้ตรงไหนของกระจกนั่นเอง นะครับ กระจกโค้งนะครับ จะทำให้เกิดภาพได้ทั้งสองลักษณะ คือเกิดภาพที่เราเรียกว่าภาพจริงและภาพเสมือน ภาพจริงคืออะไร ตามทฤษฎีภาพจริงให้เราให้ยึดที่รังสีสะท้อน นะครับ รังสีสะท้อนจะตัดกันจริง เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ามันตัดกันจริง มันตัดกันตรงไหนนะครับ แต่ถ้าในชีวิตประจำวันนะครับ ภาพจริงก็คือภาพที่เราสามารถนำฉากรับภาพไปวาง แล้วเกิดภาพบนฉากได้ ตัวอย่างเช่น การฉายหนังกลางแปลงนะครับ หนังกลางแปลงนะครับ ที่เรามีจอภาพตั้งอยู่ที่ลานวัด แล้วเราก็มีเครื่องฉายบนรถ แล้วก็ฉายออกไปในอากาศ แล้วเราก็นำจอหนังมากั้นรังสีของแสง ก็จะเกิดภาพบนฉากนั้นนะครับ ภาพในลักษณะนั้นเราจะเรียกว่าภาพจริงนะครับ เป็นภาพที่เราสามารถนำฉากมารับได้ ส่วนภาพเสมือนนะครับ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันของภาพเสมือนก็คือภาพในกระจกเงานั่นเองนะครับ เป็นภาพที่รังสีสะท้อนไม่ได้ตัดกันจริงนะครับ เป็นการลาก รังสีสะท้อนไปตัดกันด้านหลังกระจก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าทฤษฎีมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ในความเป็นจริงตัวอย่างของภาพจริงก็คือการฉายภาพโปรเจคเตอร์นะครับ การฉายหนังกลางแปลงนะครับ ส่วนภาพเสมือนในชีวิตประจำวันนะครับ คือการที่เราส่องภาพในกระจกเงานั่นเองนะครับ เป็นภาพที่เกิดอยู่ในด้านในกระจกนะครับ มาดูนะครับ มาดู ภาพที่เกิดจากกระจกโค้งนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นกระจกเว้า นะครับ กระจกเว้าอย่างแรกนะครับนำวัตถุไว้หน้ากระจก วัตถุที่มีความสูง วางไว้หน้ากระจก นะครับ อย่างที่บอกนักเรียนจุดอ้างอิงหรือส่วนประกอบของการวาดภาพในเรื่องกระจกโค้งมีอยู่3ส่วนที่สำคัญ 3-4 ส่วนที่สำคัญนะครับ ทั้งหมดที่จะอ้างอิงบนเส้นตรงเส้นนี้คือเส้นแกนมุกสำคัญ นะครับ เราจะอ้างอิงเส้นแกนมุกสำคัญเสมอนะครับ มีจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกหรือจุด C นะครับตรงนี้ จุดยอดของกระจกจุดนี้เรียกว่าจุด V นะครับแล้วก็เป็นจุดโฟกัสนะครับจุดโฟกัสคือจุดที่รังสีสะท้อนนะครับ จะสะท้อนมาจากกระจกแล้วผ่านที่จุดโฟกัสเสมอ นะครับ นะครับอย่างตัวอย่างนี้นักเรียนตัวอย่างนี้เป็นลักษณะของกระจกเว้าเห็นไหมนะครับมันจะมีเส้นอยู่2เส้น นะครับลักษณะของการลากเส้นการวาดภาพในกระจกเว้านะครับ ถ้าเส้นที่ลากจากวัตถุนะครับถ้าเส้นที่ลากจากวัตถุนะครับผ่าน จุดศูนย์กลางของจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกนะครับ เส้นนี้นะครับมีผลอย่างไรนะครับเส้นนี้จะทำให้เกิด รังสีนะครับเส้นของรังสีตกกระทบ กับรังสีสะท้อน มันอยู่ในเส้นเดียวกัน มันจะตกกระทบและสะท้อนกลับในเส้นเดิมนะครับถ้าผ่าน จุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกหรือจุด C นะครับแต่ถ้าหากผ่านไปยังจุดอื่น นะครับผ่านไปยังจุดอื่นมันเกิดได้2ลักษณะนะครับลักษณะแรกคือ ลากจากวัตถุลากขนานไปกับเส้นแกนมุกสำคัญไปชนกับกระจก อันนี้คือตกกระทบนะครับโดยลากขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญไปชนกับกระจกมันจะเกิดการสะท้อนผ่านจุดโฟกัส ลากมาผ่านจุดโฟกัส อันนี้คือรังสีสะท้อนออกมานะครับ แล้วมันเกิดการตัดกันของรังสีสะท้อน ครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวครูออกไปรับแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับ ทำไมของครูยอด
ยอดกิ่งไม้หาต่อ
แป๊บนึงนะครับ
พ่อจะกิ่งไม้หาขอ
โอ้ เดี๋ยวก่อนทำไมมันมาหน้านี้ ตอนนี้ยังไม่มีใครขอเข้ามาเลยมีแค่6คนเองนักเรียนลองให้เพื่อนเขาขอเข้ามาใหม่สิครับ เออ เดี๋ยวครูรอแป๊บหนึ่ง ครับผม หรือเข้าไม่ได้ <laughs>